ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณปั๊มอีกหนึ่งรอบละกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยทักทายคุณปั๊มก่อนละกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาสร้างความบันเทิงให้สำหรับลูกค้าที่มาเดินเดอะมอลล์สาขาบางแครู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีนะครับผม จริงๆแล้วก็ผมไม่ได้ร้องเพลงแบบว่าหลายๆเพลงติดกันมานานมากปกติก็ร้องนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้ผมเห็นแบบผู้คนค่อนข้างที่จะแบบว่าสนใจในตัวงานอยู่แล้ว
ค่ะ เหนื่อย
เพราะว่าผมว่ามันเป็นงานที่ดีครับผม
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอาหารชาววังนะครับผม หรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่ามรดกศิลป์ของรัชกาลที่2หรือว่า5แล้วก็6เนี่ย
ใช่ค่ะ
คือค่อนข้างที่จะแบบหาดูที่ไหนไม่ค่อยได้
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าเขาจะมีเหมือนโชว์อะไรนะ เป็นเกี่ยวกับงานใช่หัตถศิลป์แล้วก็มีแบบโชว์นาฏศิลป์อะไรสักอย่างด้วย
งานหัตถศิลป์ ใช่ค่ะ ใช่ นะคะ
ซึ่งใครสนใจเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาดูบ้าง ไม่ใช่แบบว่าบางทีของกินเนี่ยเราอาจจะแบบว่ากินซื้อกลับไปฝากเพื่อนนี่ติดใจกลับมาซื้อใหม่ แต่ว่าบางทีมาดูโชว์บ้างก็สนุกดีอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะเมื่อสักครู่ก่อนมาร้องเพลงเห็นว่าแอบเดินเยี่ยมชมภายในงานสนใจเมนูไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
ครับ กะปิครับผม
กะปิ
ข้าวคลุกกะปิครับ
หน้าไม่ให้เลยนะคะ
ผมชอบกินข้าวคลุกกะปิมาก
นะคะแล้วของหวานนะคะ
แล้วก็มียำปลาดุกฟูอีกที่หนึ่ง
นะคะอันนี้เป็นเมนูอาหารคาวแล้วของหวานล่ะคะ
ของหวานนี่เลยครับผมใกล้ๆของหวานประมาณตระกูลทองทั้งหลายครับทองหยิบทองหยอดฝอยทองทองชุบ
อ่า
อ้วนมาก แต่อร่อยครับผมนานๆนานๆนะเขาบอกว่าเมนูที่อยู่แบบหน้าๆนี่จะเป็นแบบว่าเมนูแนะนำทางนั้น
<laughs> ของไทยอร่อยแน่นอนนะคะ ใช่ค่ะก็เป็นเมนูของหวานที่ทุกท่านสามารถมาร่วมชิมได้นะคะบางร้านนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าไม่สามารถหาทานข้างนอกได้แต่ว่างานนี้มาเดินแล้วนะคะก็มาชิมได้นะคะเป็นเมนูของหวานซึ่งหาทานได้ยากนะคะรวมไปถึงนะคะว่างานนี้มาเดินภายในงานสองศิลป์รัตนโกสินทร์กับเราแล้วนะคะให้คุณปั๊มฝากอะไรสำหรับทุกๆท่านที่มาเดินภายในงานของเราว่าในงานของเรามีอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ
ครับ ผลงานใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็ตอนนี้นะฮะ อะไรนะครับผม อ๋อคือผมอาจจะมีละครตอนช่วงประมาณต้นปีหน้านะฮะ
ค่ะ
ซึ่งยังบอกรายละเอียดให้มากกว่านี้ไม่ได้เกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวทางรายละเอียดจะมีแจ้งทาง เว็บแฟนคลับอยู่แล้วหรือไม่ก็ตาม Instagram ผมก็ได้ครับ pump_af ครับผม
แล้ว Facebook มีไหมคะ
ผมไม่เล่น Facebook ครับ
อินสตาแกรมอย่างเดียวแฟนเพจนะคะแฟนเพจเว็บไซต์มีไหมเอ่ย
ก็เป็นปั๊ม Family Club ครับผม
นะคะใครที่อยากจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในแฟนคลับ
นี่ครับผมแฟนเพจต้องถามคนตัวรูปร่างท้วมๆที่เหมือนแบบนักเพาะกายตรงนั้นนะครับ
ไหนไหนไหนคะไหนคะด้านไหนเอ่ยแสดงว่ามาทุกงานอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับผม
ท่านนี้นะคะแล้วผลงานเพลงอะคะมีไหมเอ่ยตอนนี้ช่วงนี้มีอะไรฝากไหมคะ
พอดีผมเพิ่งหมดสัญญากับทางทรูครับก็เลยยังไม่ได้คุยเรื่องเพลงต่อว่าจะเป็นยังไงอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็มีซิงเกิลเก่าๆที่ใครอยากจะลองเข้าไปฟังดูก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.truemusic.com ครับ
ค่ะแล้วผลงานเพลงเก่าๆก็สามารถโหลดเป็นริงโทนได้อันนี้มีฝากอะไรไหมเอ่ยอ่ะให้คุณปั๊มบอกเลยดีกว่า
โหลดได้ครับผม ก็เอาเป็นเพลงล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาแล้วกันชื่อเพลงว่าระยะห่างนะครับผม
ค่ะ อ่า
สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ www.truemusic.com ครับ
ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับนะคะหรือบอกว่าอยากจะร่วมอุดหนุนคุณปั๊มนะคะก็อย่างที่คุณปั๊มบอกนะคะเข้าไปในเว็บเพจก็ได้หรือว่าจะติดตาม
ใช่ครับ
Instagram ได้นะคะแต่วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะคุณปั๊มมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมนะคะสร้างความบันเทิงนะคะแล้วก็ความสนุกสนานภายในงานของเรานะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับผม ใช่
แต่หลังจากจบเวทีนะคะวันนี้คุณปั๊มของเราใจดีมากใครที่เป็นแฟนคลับยกมือขึ้นสูงสูงเลยวันนี้คุณปั๊มค่ะเลี้ยงขนมนะคะใครที่เป็นแฟนคลับไปทานขนมได้1ชิ้นด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชิมกันได้นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะน้องปั๊มก็มาช่วยงานสองศิลป์รัตนโกสินทร์นะคะตอนสำรับสยามนะคะงานหัตถศิลป์สามแผ่นดินทองซึ่งสามารถไปชมงานหัตถศิลป์นะคะได้ที่ตรงด้านแฟชั่นฮอลล์นะคะมีงานหัตถศิลป์ที่เกี่ยวกับช่างฝีมือนะคะที่มาจากสมัยรัชกาลที่2ไม่ว่าจะเป็นการตอกหนังนะคะเป็นการทำโขนนะคะหรือแม้กระทั่งการปักตัวฉลุปักชุดโขนซึ่งเป็น
ขอบคุณครับ อืม
โขนเนี่ยจะเฟื่องฟูที่สุดในรัชกาลที่6นะคะอยากให้ทุกคนเข้าไปชมเลยนะคะว่าตั้งแต่ตรงแฟชั่นฮอลล์หน้าแมคโดนัลล์ค่ะจะมีงานจะมีงานที่เป็นหัตถศิลป์ของไทยนะคะเกิดจากฝีมือของช่างสิบหมู่ของไทยด้วยนะคะอยากให้ทุกคนไม่พลาดโอกาสงานนี้นะคะแล้วสำหรับก็วันนี้ทาง
งานหัตถศิลป์
The Mall Group นะคะขอขอบคุณน้องปั๊มที่เข้ามาช่วยงานที่ The Mall บางแคของเรานะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ขอให้ทุกคนช่วยตบมือเป็นกำลังใจให้น้องนิดนึง
ขอบคุณครับ
นะคะสำหรับถ้าใครอยากจะติดตามผลงานน้องปั๊มนะคะเห็นทางแฟนคลับบอกมาว่าเขาจะมีเว็บแฟนคลับของเขานะคะ www นะคะ pumpfamilyclub.com นะคะเจ้าตัวอาจจะไม่ทราบว่าเขามีเว็บเพจซึ่งของเขาเองนะคะเห็นมีแฟนคลับกระซิบบอกมาให้ว่าอยากจะให้ทุกคนถ้าอยากทราบว่าตอนนี้น้องอ่ะจะออกเพลงอะไรจะเล่นละครตอนไหนและจะมีงานตามตารางที่เราจะไปตามน้องได้ตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวก็ขอเก็บค่าโฆษณาด้วยนะคะกับแฟนคลับค่ะ www.pumpfamilyclub.com นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ที่เป็นแฟนคลับน้องปั๊มได้ข่าวว่ามาจากต่างจังหวัดเยอะมากนะคะ
ฮะ
น้องเขาเลยใจปั้มมาค่ะเอาค่าตัวนี้แจกขนมคนละกล่องไปรับตรงนู้นได้เลย นะคะรับที่ร้านของขนม ร้านที่มีกลุ่มทองนะคะ
นี่จริงๆเหรอครับพี่
จริง
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
นะคะแล้วก็จะมีกลุ่มขนมทองก็ได้ค่ะแต่ได้อย่างละ1ชิ้นนะคะมากกว่า1 ชิ้นต้องจ่ายเงินเองนะคะแต่ว่าชิ้นแรกเนี่ยน้องปั๊มก็จ่ายให้พี่สั่งคนไปยืนติ๊กไว้แล้วว่าเอากี่ชิ้นเดี๋ยวพี่ก็ตามเก็บเงินที่ตัว
ฮะ เต็มที่เลยครับผม
คนที่ดูแลน้องอ่ะคนไหนยกมือขึ้นก็แล้วกันเดี๋ยวไปเก็บตังค์นะคะ
ไม่น่าละเหงื่อแตกนะครับพี่หมู
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะทั้งคุณปั๊มเนผ้าแล้วก็คุณมารินีนะคะผู้จัดการทั่วไปส่งเสริมการขายและกิจกรรมการตลาดของบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปนะคะอย่าง